รายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมมารับลมทะเลสัมผัสกับธรรมชาติ ชมวิวกับหาดทรายขาวกันที่อ่าวมะนาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อ่าวที่ได้รับรางวัลชายหาด 5 ดาว ในการจัดการส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำคุณผู้ชมมาร่วมกันรักษาสมดุลในท้องทะเล ร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อม โดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้บังคับการกองบิน 5 ที่มาเล่าให้เราฟังถึงปัญหาของธรรมชาติ และแนวทางในการที่เราทุกคนจะร่วมกันในการรักษาสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ค่ะ
สำหรับปัจจุบันเนี่ย พฤติกรรมการใช้ชีวิตของมนุษย์โลกเรา ค่อนข้างจะใช้เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ มากมายทำให้เกิด ขยะตกค้างใน พื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ทะเลครับก็อาจจะส่งผลกระทบต่อ สัตว์น้ำในทะเลได้ ก็ต่อเนื่องมากระทบต่ออาหารของเรานะครับ ก็อาจจะทำให้ประชากรของโลกได้รับผลกระทบด้วยครับ ก็อยากจะให้ เราช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมให้สวยงามสะอาดอยู่เสมอครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านจะคิดเหมือนผมนะครับว่าก้าวแรกที่เราเข้ามาในพื้นที่กองบิน 5 เนี่ยความรู้สึกที่สัมผัสได้ก็คือความร่มรื่นของต้นไม้นานาพันธุ์ ความสะอาด ความสงบของชายหาดอ่าวมะนาว สิ่งที่พวกเราชาวกองบิน 5 ถูกปลูกฝังกันมา ก็คือที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ที่ทำงานครับ เรามองว่าที่นี่คือบ้านของพวกเรา และผมในฐานะผู้บังคับบัญชาหน่วยก็ต้องมีการสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมโครงการต่างๆ เพื่อให้กำลังพลกองบิน 5 ได้ร่วมการดูแลรักษาบ้านหลังนี้ให้สวยงามสะอาดอยู่เสมอครับ ในปีที่ผ่านมาครับกองบิน 5 ได้เข้าร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี คือโครงการ อนุรักษ์พันธุ์หอยตลับในพื้นที่อ่าวมะนาวกองบิน 5 ครับ จริงๆแล้วโครงการอนุรักษ์พันธุ์หอยตลับอ่าวมะนาว กองบิน 5 เนี่ยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2547 แล้วครับ เป็นการดำเนินการร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งประจวบคีรีขันธ์ เนื่องจากลักษณะสันทราย และเม็ดทรายของชายหาดอ่าวมะนาวเนี่ยมีสภาพที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของหอยตลับ จึงเหมาะจะเป็นพื้นที่สำหรับการขยายพันธุ์เพื่อการอนุรักษ์ เพราะว่าหอยตลับที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเนี่ยมีแนวโน้มลดลง และจากปัญหามลภาวะสิ่งแวดล้อม และพฤติกรรมการ ดำรงชีวิตของมนุษย์ ที่สำคัญก็คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะภูมิอากาศของโลกครับ
กองบิน 5 ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งประจวบคีรีขันธ์ได้จัดโครงการอนุรักษ์และขยายพันธุ์หอยตลับค่ะโดยการคาดหอยตลับบริเวณริมชายหาดอ่าวมะนาวเพื่อทำการคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยตลับและนำไปขยายพันธุ์ณศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งประจวบคีรีขันธ์ตำบลคลองวานอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ หอยตลับเป็นหอยชนิดสองฝาค่ะอยู่ตามชายฝั่งทะเลเป็นหอยที่มีเนื้อหวานเป็นที่นิยมในการรับประทานและถ้าบริเวณใดที่มีการเก็บเกี่ยวไปมากค่ะไม่ช้าบริเวณนั้นก็จะกลายเป็นแหล่งเสื่อมโทรมไปแล้วก็จะไม่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หลงเหลืออยู่นะคะจึงจำเป็นต้องมีการเริ่มการอนุรักษ์และขยายพันธุ์หอยตลับค่ะเนื่องจากหอยตลับที่เกิดจากทางธรรมชาติเริ่มสูญพันธุ์จึงเป็นที่มาของการอนุรักษ์และการขยายพันธุ์หอยตลับเพื่อให้คงอยู่ในท้องทะเลต่อไปค่ะ นอกจากปัญหาของการคาดหอยตลับมาใช้ในการบริโภคและการจำหน่ายเป็นจำนวนมากแล้วนะคะอีกหนึ่งสิ่งที่ตามมาในเรื่องของการทำลายธรรมชาตินั่นก็คือเรื่องของขยะและสิ่งปฏิกูลต่างๆที่ลงไปในท้องทะเลนั่นแหละค่ะ ปัญหาขยะในทะเลค่ะกำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่ของหลายประเทศโดยเฉพาะขยะเหล่านี้ส่วนใหญ่ค่ะมีแหล่งกำเนิดมาจากกิจกรรมที่เกิดขึ้นบนบกขยะจากระบบระบายน้ำในแหล่งน้ำต่างๆขยะที่ถูกทิ้งริมชายหาดหรือบริเวณริมชายฝั่งจากกิจกรรมการท่องเที่ยวขยะที่มาจากการจัดการที่ไม่ถูกต้องแต่ขยะในทะเลที่สร้างความกังวลใจด้านสิ่งแวดล้อมมากที่สุดค่ะนั่นก็คือพลาสติกค่ะ อย่างหอยตลับเหล่านี้ค่ะนอกจากจะมีการเก็บไปบริโภคแล้วนะคะปัญหาเรื่องของขยะพลาสติกค่ะก็เป็นการทำลายระบบนิเวศในท้องทะเลทำให้ปริมาณของหอยตลับและสิ่งมีชีวิตในท้องทะเลเริ่มถดถอยลงไปค่ะดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องร่วมมือกันในการจัดการระบบนิเวศในท้องทะเลด้วยมือของเราเองด้วยการลดปริมาณขยะในท้องทะเลลงให้ได้มากที่สุดค่ะ ในแต่ละปีค่ะแม้ทั่วโลกจะมีการรณรงค์การลดปริมาณการใช้พลาสติกโดยเฉพาะถุงพลาสติกนะคะแต่อุตสาหกรรมพลาสติกทั่วโลกก็ยังคงขยายตัวตามความต้องการของท้องตลาดเราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการที่จะมีพลาสติกอยู่ในชีวิตประจำวันของเราแต่สิ่งที่เราทำได้ค่ะนั่นก็คือการจัดการกับขยะให้ถูกวิธีทิ้งให้ถูกที่มีการคัดแยกให้ถูกทางนอกจากจะเป็นการช่วยลดปริมาณขยะแล้วยังสามารถสร้างรายได้จากขยะเหล่านี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ อย่างที่กองบิน 5 ค่ะ หรืออ่าวมะนาวที่เป็นชายหาดสวยงามที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมากนะคะ นอกจากบริเวณชายหาดแล้วก็ยังมีในส่วนของห้องพัก และอาคารพิพิธภัณฑ์ที่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวกันได้ด้วยเช่นกัน แต่สิ่งที่เขามีการจัดการร่วมกัน นั่นก็คือการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยเฉพาะปัญหาขยะริมชายหาด ริมท้องทะเล เที่ยวได้ทิ้งได้ให้ถูกที่ถูกทาง และนอกเหนือจากการทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทางแล้วนะคะ ยังมีการคัดแยกอย่างเป็นระบบ เพื่อนำขยะต่างๆเหล่านี้ไปต่อยอดเป็นรายได้ เพื่อที่จะจัดซื้อและสนับสนุนสิ่งต่างๆ ให้เกิดขึ้นภายในหน่วยงานได้ด้วยค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่พื้นที่นี้พื้นที่เดียวเท่านั้นนะคะ ทุกพื้นที่สามารถทำกิจกรรมต่างๆแบบนี้ได้ด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ร้านค้า ร้านอาหาร สถานประกอบการ รวมถึงที่บ้านของตัวท่านผู้ชมเองก็ด้วยเช่นกันนะคะ สามารถทำสิ่งแบบนี้ได้ด้วยเช่นกัน การจัดการขยะให้ถูกทาง ถูกต้อง ถูกที่ นอกจากจะเป็นการช่วยลดปริมาณขยะ ช่วยส่งเสริมสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว ยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกด้วยค่ะ
สำหรับโครงการนี้นะครับแม้ว่าเราจะทำมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานแล้วก็ตาม แต่การเก็บข้อมูลเชิงสถิติ และเป็นวิทยาศาสตร์ ถือว่าได้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นครับ ในอนาคตเราก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเพื่อบูรณาการกับองค์กร หรือผู้ที่มีองค์ความรู้ด้านนี้ครับเพื่อให้หอยตลับอยู่คู่กับอ่าวไทยไปอย่างยาวนานครับ การอนุรักษ์พันธุ์หอยตลับเนี่ยไม่ใช่แค่การขยายพันธุ์เท่านั้นครับแต่ยังมีการดำเนินการอื่น ๆ เพื่อให้ทะเลของอ่าวมะนาว มีสภาพที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของหอยตลับครับ ทางด้านการจัดการกิจกรรมทางน้ำเรามีการจัดโซนนิ่งครับ เพื่อลดการปล่อยมลภาวะ รวมทั้งการจัดการน้ำเสีย และที่สำคัญที่สุดครับคือการจัดการขยะ โดยเฉพาะขยะพลาสติก ที่อาจจะเป็นไมโครพลาสติกสะสมในตัวหอยตลับได้ครับครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวนะครับ ก็ขอเชิญชวน พี่น้องประชาชนรวมถึงหนูๆน้องๆต่างๆก็มาเที่ยวที่ชายหาดอ่าวมะนาวครับก็จะได้เห็นว่าชายหาดอ่าวมะนาวเราสงบสะอาดและปลอดภัยแค่ไหนครับแต่ที่สำคัญที่มาเที่ยวได้ก็ต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยครับผม
เรียกว่าถ้าเราร่วมมือร่วมใจช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ ความสวยงามก็จะยังคงอยู่ และด้วยการที่อ่าวมะนาวเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทำให้มีปริมาณนักท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะ และสิ่งที่มากพอๆกับนักท่องเที่ยวนั่นก็คือปริมาณขยะค่ะ และที่นี่เขาจะมีการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง รวมถึงเราทุกคนจะมีส่วนร่วมได้อย่างไร ไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
ครับสำหรับอ่าวมะนาวกองบิน 5 นะครับก็ได้รับรางวัลชายหาด 5 ดาวนะครับจาก กรมควบคุมมลพิษนะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ